สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำมอสลำเพลิน Official ค่ะ
รัก
กับค่ำคืนนี้
แม่ ดูดิฉันหน่อย
กับครัว คำมอสมาเบิงว่ามื้อนี้มีรังสรรค์เมนูหยังให้พี่น้องเราตามเคยพี่น้องจ๋า
อยากกินจุ
สวัสดีครับ
ต้มเนื้อก็มีเลยล่ะแต่ว่าหั้นอยากกินจุ สวัสดีครับหาลางเทื่อแบบ นอนเบิ่ง TikTok นะพี่น้องเบิ่งไปเบิ่งมาเห็นผู้นั้นกินผู้นี้กิน
เอ๊ะ
เอ้ากูมาคิดอยากแท้บาด
พี่น้องจ๋า
ก็เลยไปซื้อเนื้ออั่น
เฮ้ย
มาเฮ็
ตอกตอก
พุ่งพุ่งพุ่ง
ดส้มให้เพิ่นแต่ว่าอันนี้คือผมเฮ็ดกินเองดอกอันนี้
อันนี้เฮ็ดกินเองเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดกินกับครอบครัวเด้อจ้ะ
ซอยจุ๊นี่คือเฮ็ดกินเอง
ถ้าสมเนื้อน่ะแต่เฮ็ดดอก
อู้ตับ
อิหยังเกาะ ตอกตอกเป็นเหตุติ <laughs> นอนเบิ่งนอนเบิ่งแล้วจั่งใดค่อยคิดอยากนำเขาแหมพี่น้อง โอ้ข้อยละงึดเลาหลาย
พ่อจ๋าดูแม่ทำหัก
หั่นบางๆแหมคุณ
แม่ทำหัก
หั่นบางๆได้บ่
เอ้ยแล้วคุยกับน้ำเพชร
คุณบึง โอ้อย่างใหญ่
ดีจ้า
ที่ไหน
กำลังจะกิน น้องน้ำเพชรอยู่ไหน
ไปนะ
ครัวขมอด นี่ไงถ้วยแม่คุณนี่เด้ถ้วยเอามาให้อยู่เด้อนี่เด้
อย่าง
พี่มิวเอาน้ำตาลหน่อยหนึ่งลูก น้ำตาลตัวนี้ไม่เอาลูก
กินกับบะหมี่
จะได้เทตรงนี้ทิ้งเพราะว่ามันหมูมันนั่นๆแล้วแม่ลูก
อร่อย ยังไม่ได้กินเลย
นี่ อาหารสิงโต กับครัวคำมอสจ้ามื้อนี้ เมนูประจำเราฝนตกเพิ่นนอนเบิ่ง TikTok ซะแล้ว
ซอยซุ
ซอยจุ๊เหรอลูก
นี่ เขาเรียกว่าซอยซุ อันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อ
เหมือนดินจังเลย
ข้าวคั่วลูกเขาเอิ้นว่าข้าวคั่วลูก
ดินเหรอ
ข้าวคั่วบ่แม่นดินลูก
อันนี้ อันนี้ดิน ก็มันเป็นดินแม่ก็
ผู้ใดสิกินดินคะอีแม่
มันก็เป็นดินเนี่ย
อืม
พี่เกยเฮ้ย
อ๋อ
นี่แม่ไปดูพี่เตยพรุ่งนี้ไปโรงเรียน
มันหยัง
บ่มีหยัง
เขาทำซอยซุพี่มิวมีตังค์
นี่เด้อ อันนี้เวฟสุกแล้วเด้อจ้า
พี่มิวเลี้ยงพี่เตยพี่มิวพ่อแม่น้อง
อ่านี่ออกไปลูกไป
เอาออกไปครับ อันนั้นน่ะ
เฮ้ย
อันนี้ด้วยลูก
รูสี
นี่จ้า
อืม
อันนี้อะไรครับ
วันนี้หนูนอนกอดพ่อ
กับพี่มิวคนละชิ้นไปลูกไป
เอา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 
ถือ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 เฮ้
เอา
อ่ะบอกกินเก่งจัง
อืมโอ้
อ๋ออันนี้มันเหี่ยวใส่เรื่อง
น้ำปลาอยู่ไหน
โอ้ยครับ
อีที่สิบสามสี่หก
โอ้ยหอม หอม
พัง
ไปกินบะหมี่
โอ้ยปวดหัว
อ่ะกินซอยซูก่อน
ขอบคุณพี่มิวยัง
ขอบคุณครับพี่วิว พี่ก้อยก็เหมือนกัน
ขอบคุณพี่มิวสิ
ครับห้ามเอามือไปแตะ
อืม
ไปขอบคุณพี่มิวไปขอบคุณพี่มิวสิ
พี่มิวครับขอบคุณครับ
อ่ะมันมันมีแต่เนื้อครับอันนี้สิฮะ
ขอบคุณครับ
เครื่องในอื่นบ่มีแม่นบ่
บ่ค่ะบ่เห็น
ห่วย
แมวอะแมวอะแมว
จั่งซี้ล่ะ
โอ้ยเจ็บท้อง
ขอบคุณครับ
ขออภัยผู้เพิ่นบ่กินเนื้อดิบเด้อพี่น้อง โอ้ย เสร็จแล้วแม่นบ่บัดเนี้ย
ฮะเสร็จแล้วตัวมาพี่น้องมาก็บ่ได้กินบ่อยดอกโดนๆกินเทื่อหนึ่งครับ ส่วนใหญ่ก็จะเอามาเฮ็ดส้มก็บ่คันเอามาเฮ็ดส้มก็มีแต่เนื้อดีๆล่ะคันผมสิจุผมจุได้แต่ว่ายามมันบ่อยากก็คือบ่อยาก แต่ว่ามื้อนี้ก็เลยเบิ่ง TikTok เอาเห็นเขากิน โอ้บ่คิดอยากแท้ว่ะ
ขย้อนได้ได้ไปซื้อยามมื้อค่ำแม่นบ่
อืมอันนี้สมุนไพรผมเนี่ยสมุนไพรน้ำสมุนไพร
ไม่ใช่หรอก มันเคยน่าทำอันนั้น
อืมได้ลูกนี่เด้พี่น้องอืมกินมีตับกินแบบว่าประมาณว่าสดเลย
อืม
อืม
มากินตับ
อ๋อพี่มิ้วก็กินแต่เอาเอาช้อนมานี่ไงลูก
อืมอืมอืมจานกินไหม
อืมกินตับไม่เป็น
เป็นอร่อยนะ
อืมไม่ชอบ
สมอยาก
น้องไม่เคยกินตับ น้องเคยกินแต่อันนี้
กินตับไหม
กระเทียม
อ้าวไม่ชอบนะ
คู่กันกับเนื้อจ้ะกระเทียมอะ
ฮะ
กินคู่กันกับเนื้อจ้ะ
ผักอันนี้หนูชอบนะ
อืม
แม่นบ่จ้ะ อะ
มาพี่น้อง
อืม อู้บักพริกกลับอีกพี่น้องจ๋ามา คนไทยกันน้ำลายไหลนำแต่ว่ามันชิ้นใหญ่เกิน เอาอันนี้แม่นมือไผล่ะ เนี่ย สาวไวๆอยู่เนี่ยเลยเบิ่งหน้าดูพี่มิวสวัสดีครับก่อน
ครับ
เอากินเป็นคือพ่อเบิด
บ่ด่าหมาตัวพี่น้อง
บ่ค่ะ กินในครอบครัวบ่เป็นหยังค่ะ
คนกินเบิดบ้านเบิดเมืองเนาะ
แม่น กินบ่ได้แต่ลูกตาลนี่แหละ ยังเด็กอยู่นะจ๊ะ โอเคไหม อืม น่ารักที่สุดเลย หนูต้องกินสุกนะคะ โอเคไหม
ลูกตาลกินบะหมี่
กินบะหมี่แล้วถ้าจะกินอันนี้เดี๋ยวแม่จะทำสุกให้กิน เนาะ
โอเคละ
อะค่ะสำหรับคลิปนี้ กับครัวขมอดค่ะ เมนูเด็ดวันนี้ ตามพี่น้องเห็นนี่ละจ้ะ นี่ละอาหารสิงโต ขออภัยทุกท่านที่บ่ทานเนื้อเด้อพี่น้องจ๋าค่ะพบพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ
ครับผม เอาไว้ซ้ำนี้นะพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ